อ่ะเรื่องจากเมลวันนี้เป็นอย่างไรหรือ
อันนี้เดี๋ยวหนูจะอ่านจากที่เขาเขียนมาเลยนะคะ เขาไม่ได้บอกว่าเขาชื่ออะไร หนูจะขอตั้งชื่อเขาว่าพี่พัฒน์ละกัน
อืม
เขาบอกอย่างนี้หนูขอเกริ่นตอนแรกที่เขาเขียนมาเลยนะ
ครับ
สวัสดีทีมงาน ผมติดตามคุณแจ็คตั้งแต่ตอนฝึกงานกับพี่ป๋อง
ครับ
จนพี่ป๋องให้โอกาสคุณแจ็คเป็นดีเจ
อืม
คืนแรกจนถึงคืนที่สองคืนที่สามผมยังจำได้ดี
ครับ
มีแต่คนเพจมาด่าว่าน้ำเสียงไม่น่ากลัว
โอ้โห
ไม่มันเท่าพี่ป๋อง
ที่สุด
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เพจไปให้กำลังใจคุณแจ็คและแนะนำว่าให้ใช้เสียงต่ำๆในการจัดรายการ อายุเราน่าจะเท่าๆกัน เลยหลักสี่น่าจะอยู่แถวดอนเมือง อืม
น่าจะไปดอนเมืองตอนนี้น่าจะออกแถวๆรังสิตแล้วนะฮะ
จะไปสะพานพระรามห้าแล้ว
ครับ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะคะ
อืมอืม
ปี สองพันหก ค่ะ พี่พัฒน์เนี่ยเคยทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับการทำเสาสัญญาณให้บริษัทเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์เครือข่ายหนึ่ง
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยกิจการดีมาก หลังจากนั้นปี สองพันเจ็ด พี่พัฒน์ก็แต่งงาน
อืม
ครอบครัวภรรยาของพี่เขามีกิจการใหญ่โตหลายอย่าง เขาให้พี่พัฒน์ปิดบริษัทของตัวเองค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปช่วยงานธุรกิจของครอบครัวของทางภรรยา แต่ว่าปี สองพันสิบ โชคชะตาก็ทำให้พี่พัฒน์ต้องเลิกกับภรรยา
อืม
พี่พัฒน์ก็เลยไม่มีงานทำภายในข้ามคืน กลายเป็นคนอกหักร่อนเร่ไปอยู่ยุโรปคนเดียว
ครับ
เพื่อให้ลืมทุกอย่างเนี่ยพร้อมกับอาการซึมเศร้า พี่พัฒน์ก็เลยไปอยู่กรีก ไปซานโตรินี ไปอียิปต์
อืม
ย้ายไปเรื่อยจนสุดท้ายก็ไปอยู่บ้านยายที่อิตาลี
ครับ
คุณยายของพี่พัฒน์เนี่ยเป็นฝรั่งอิตาเลียนค่ะ ตาเป็นคนไทยแม่เป็นลูกครึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยคุณยายอยู่ไทย พอตาเสียชีวิตปั๊บ ยายก็เลยย้ายกลับไปที่ฟลอเรนซ์ แต่คนอิตาเลียนเขาไม่ได้เรียกว่าฟลอเรนซ์นะเขาเรียกว่าฟิเรนเซ่
ครับ ฟิเรนเซ่
อืม
อืม
พี่พัฒน์ย้ายไปอยู่กับยายได้เดือนกว่า ยายก็ฝากงานทำให้ที่ไร่ไวน์แห่งหนึ่ง
ครับ
ในไร่ไวน์แห่งนี้มีมาตั้งแต่เกือบยุคเรเนซองส์ ตอนต้นองุ่นบางต้นเนี่ยอายุเกือบสามร้อยปีเลยนะพี่
เรเนซองส์
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่สมัยปลายอยุธยาหรือรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ครับ
องุ่นทำไวน์ไม่เหมือนกับองุ่นที่เรากินกัน
อืม
องุ่นกินพอแก่แล้วมันจะไม่ค่อยออกลูก แต่องุ่นที่ทำไวน์เนี่ยยิ่งแก่ยิ่งลูกดก มันจะฝาดฝาด
ครับ
ที่ที่พี่พัดไปทำงานประมาณสามในสี่เป็นไร่องุ่น
อืม
ส่วนที่เหลือหนึ่งในสี่จะเป็นไร่มะกอกค่ะ
ครับ
ที่ไร่แห่งนี้เนื้อที่ถ้าเทียบเป็นหน่วยไทย ก็น่าจะมีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ได้
อืม
คนงานก็มีอยู่หกคนรวมพี่พัดด้วย
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เครื่องจักรในทุกขั้นตอน
อืม
พี่พัดก็ไปฝึกงานขับรถเก็บองุ่น ขับรถพ่นยา แล้วก็ชิมไวน์ว่าได้ที่หรือยัง
ครับ อืม
พอชิมไปชิมมาก็หลับอยู่ในโรงเก็บไวน์นั่นแหละ
ครับ
ถังเก็บไวน์จะส่วนใหญ่ซื้อมือสองมาจากอเมริกา มันคือถังเก่าที่หมักเบอร์เบิลมันคือสุราที่ทำจากข้าวโพดเช่นแจ็คแดเนียล
อืม ครับ
เหตุผลที่ต้องสั่งมือสองมาจากอเมริกาเพราะว่ามันทำให้ไวน์จาก vineyard ที่ที่พี่พัดทำงานนะพี่มันมีกลิ่นเฉพาะตัว
อ่า
คือจะมีกลิ่นไหม้จากการหมักเบอร์เบิล
ครับ
เรื่องเริ่มหลังจากที่ได้ถังล็อตใหม่มาจากอเมริกาค่ะพี่พัดเนี่ยต้องขับรถฟอล์กลิฟต์ยกไปวางบางตำแหน่งที่วางก็ต้องใช้แรงของคนน่ะกลิ้งไปวางเอง
อืม
ทีนี้เนี่ยเขากลิ้งเป็นร้อยถังจนเขาจำน้ำหนักของถังได้แต่มันมีอยู่ถังหนึ่งมันมีของอยู่ในถังด้วยเพราะว่ามันหนักเป็นพิเศษ
ครับ
เขาก็เลยเรียกเจ้าของแล้วก็เรียกเพื่อนร่วมงานมาดูสรุปกันว่าจะผ่าดูว่าในถังนั้นมันมีอะไร
อืม
โดยให้พี่พัดเนี่ยเป็นคนเอาขวานเฉาะ
ครับ
พอเปิดออกมาปุ๊บข้างในมีกล่องเหล็กพร้อมกุญแจเล็กๆล็อกอยู่
เฮ้ย
พวกเขาก็ทำลายกุญแจปรากฏว่าข้างในมีเงินดอลลาร์ประมาณ ห้าพัน เหรียญ
อ่า
พร้อมกับปืนโคไม่มีลูกหนึ่งกระบอก
ครับ
หลังจากวันนั้นปุ๊บก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในห้อง wine cellar มักจะมีเสียงแว่วๆของผู้หญิงเป็นภาษาอังกฤษว่า please please please
อืม
ซึ่งคนแถวนั้นเขาจะไม่พูดคำว่า please กันเขาจะพูดว่า
ครับ
obsego จนมีวันหนึ่งตอนสองทุ่มพี่พัดกับเพื่อนร่วมงานต้องเอาตัวอย่างไวน์มาเข้าห้องแลบพี่พัดกับเพื่อนก็เลยร่วมงาน เอ้ยพี่พัดกับเพื่อนร่วมงานเห็นเต็มตาว่า
อืม
มีผู้หญิงผมสีบลอนด์ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
อืม
นั่งยองๆหันหลังอยู่ในมุมมืดทีนี้เนี่ยเขาก็มองหน้ากันว่าจะเอายังไงดีไม่ใช่คนแถวนี้แน่นอนเพราะว่าคนแถวนั้นเนี่ยจะผมสีน้ำตาลเข้มจนถึงดำ
อืม
ไม่ได้คิดว่าเป็นผีอะไรหรอก
ครับ
พอจะเดินไปถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเดินเข้าไปใกล้ๆเกือบสองเมตรร่างร่างนั้นก็ปีนขึ้นกำแพงขึ้นไปช้าๆ
อ่า
ไปเกาะอยู่ตรงใต้หลังคาแล้วก็มองหน้าพวกพี่พัด ทีนี้เนี่ยพวกเขาสตันกันอยู่สิบกว่าวินาที
ครับ
หลังจากนั้นก็วิ่งสิครับ
อ่า
พอเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เจ้าของฟังเขาก็เหมือนคนไทยเลยด้วยการนำบาทหลวงมาทำพิธี
อ่า
เอากำยานมาจุดแกว่งแกว่งให้ควันมันท่วมๆ
อ่า
หลังจากนั้นก็ไม่เจออะไรอีกเลย
อ่า
ค่ะ
ผีห้องวายอย่างเงี้ย
มันอาจจะมามันอาจจะตามมาจากในถังในถังที่มันมีของก็ได้นะพี่ที่เปิดเจอเหรียญ
เออที่มันเป็นกล่องเออ
กล่องเหล็กอะกล่องเล็กๆแล้วก็มีเงินห้าพันดอลลาร์เขาอาจจะแบบเป็นเจ้าของเงินก็ได้ตามมา
ของใครก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าเหตุมันเกิดหลังจากที่เปิดเจอกล่องเหล็กนั้น
อ
อื
ื
ม
มนะ ฝรั่ง นะครับกับความเชื่อเรื่องผีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
อืม
ก็มีนะก็ก็ก็ไม่น้อยหน้าบ้านเราเมืองเราหรอกฮะ
ค่ะ อืม
บางทีจะบอกว่าโอ้คนไทยฟังเรื่องผีกันเนี่ยฝรั่งอ่ะ ดูเขาทำหนังผีดูเขาทำสารคดีผีหรือว่าเขาทำรายการผีสิ
อืม
ผมว่าเขาหนักกว่าเราเยอะนะ
บางทีเนี่ยนะการไล่ผีของเขาเขาก็ต้องแบบบางทีต้องแลกด้วยชีวิตเลยนะพี่
เออ โอ้โห เออหมายถึงว่าบาทหลวง
ใช่ค่ะ
คนที่ไปไล่
ใช่
บางทีต้องเอาชีวิตตัวเองเข้าไปแลก
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าส่วนใหญ่บางทีเขาไล่มันไม่ใช่แค่เลเวลของผีไง
อืม อืม
มันเป็นเลเวลของแบบ ทาสซาตานอะไรแบบเนี้ย
ซาตาน
ใช
เอ่ อปีศาจ
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็คนที่เป็นบาทหลวงแนวไล่ผี
อืม
ก็มีอยู่จริงๆนะ
คือหนูเคยถามคุณพ่อคุณพ่อที่เป็นบาทหลวงของแคทอลิกเนี่ยเหมือนในหนังนั่นแหละ
อืม ครับ ครับ
คือหนูอยากเป็นบ้างอยากเป็น priest แบบนั้นบ้างหนูก็ถามคุณพ่อว่าคุณพ่อเหมือนในหนัง Exorcist อย่างเงี้ย
อืม
มีบาทหลวงที่เป็นแบบนี้ที่ประเทศไทยไหมคุณพ่อบอกว่า
อืม
Exorcist เนี่ยเป็นชื่อที่เรียกบาทหลวงจริงๆที่เป็นบาทหลวงในการไล่ผีแต่ของประเทศไทยไม่มี
อ่า ครับ อ่า
จะมีแค่ที่เมืองนอกเท่านั้นแล้วก็ต้องได้รับการรับรองจากพระสันตะปาปา
ใช่ต้องไปเหมือนกับเอ่อใช่ต้องมีการรับรองผมเคยผมเคยอ่านหรือเคยดูอะไรสักอย่างก็ไม่รู้คือไม่ใช่ว่าบาทหลวงทุกคนจะสามารถทำอะไรแบบนั้นได้นะ
อืม ใช่ค่ะ
ต้องมีการฝึก
อืม
มีการท่องบทสวด
ค่ะ
มีการทำอะไรได้หลายอย่างคือต้องโอ้กว่าจะผ่านขั้นตอนมาได้เนี่ย
อืม
เขาบอก หลายปีเป็นสิบปี
ใช่แล้วก็จิตใจของบาทหลวงเหล่านี้ต้องแข็งแกร่งด้วยเพราะว่าในศาสนาคริสต์เนี่ยเขาอย่างที่เราเห็นในในหนังอะพี่ผีพวกเนี้ยมันชอบหลอก
อืม อืม ครับ ชอบหลอก
ถ้าเกิดใครที่จิตอ่อนหรือมีประวัติอะไรมาปุ๊บโดนหลอกบางทีจิตอ่อน
โน้มน้าวจิตใจ
อืม
เออพอเคลิ้มไปก็เสร็จ
ใช่ค่ะ
เข้าทางพวกปีศาจพวกผีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้มันอยู่คู่กับโลกของเราเนี่ยไปอีกนานแสนนานแล้วมันก็กลายเป็นโลกแห่งความคู่ขนานนั่นแหละ
ค่ะ
อ่านะครับเรื่องผีเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องเทคโนโลยีมันไปด้วยกันได้
อืม
นะครับนั่นคือเรื่องจากเมลฮะที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามาที่ theghostradio thailand at gmail dot com อย่างที่บอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์
ค่ะ
ก็ใช้วิธีการแบบนี้นี่แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเจ๊หวีก็จะเอาเรื่องจากเมลเนี่ยมาอ่านให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน
ค่ะ